สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องมาดามรีวิว วันนี้มาดามรีวิวก็จะมาแนะนำเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่า True Beauty หรือในชื่อภาษาไทยความลับของนางฟ้านั่นเองทุกคน และที่สำคัญนักแสดงในเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พระเอกของเราก็คือชาอึนอูทุกคนดีมาก และพระรอง เฮ้ยฮวังอินยอบคือแบบ อายุสามสิบแต่มาเล่นบทนักเรียนซึ่งมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสมบทบาทมากดูไม่ออกเลยว่าอายุสามสิบเลิศมาก ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะทุกคนเราไปเจอมาเรากำลังเล่น Facebook อยู่แล้วทีนี้เลื่อนๆเราก็ไปเจอฉากฉากหนึ่งซึ่งอยู่ในซีรีส์นี่แหละตลกมากเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะทุกคน
어떡해? 어떡해? 아니야. 어차피 그럴 거니까. 괜찮아. 침착해, 침착.
ทุกคนเราเชื่อว่าต้องมีบ้างแหละที่เจอสถานการณ์แบบเนี้ยแล้วมันตลกมากซึ่งแบบว่าเฮ้ยนี่มันชีวิตฉันนี่นา เฮ้ย ค่ะทุกคนเราก็เอาฉากแบบว่าเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะเป็นน้ำน้ำย่อยละกันโอเคเพื่อนๆจะได้ไปติดตามกันรับรองโดนตกแน่นอน
주경아, 주경아, 일어나. 거의 다 왔어.
นางเอกมาร์กหน้าอยู่บนรถ แล้วพระเอกก็ออกมาจากร้านหนังสือการ์ตูน เฮ้ยพรหมลิขิตเวอร์ เนี่ย ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ on air ไปได้แล้วประมาณ สี่ อี พี นะคะทุกคน ซึ่งอยากให้ไปติดตามมากๆเลย แล้วจะได้พบกับความน่ารักของนางเอก ความเปิ่นๆโก๊ะๆแล้วก็ความหล่อเหลาของพระเอกและพระรองค่ะทุกคน ซึ่งมันทำให้ฉันแบบว่าเลือกทีมไม่ได้ ว่าจะอยู่พระเอกหรือพระรองดี ดีไปหมดเลยทุกคน อย่าลืมไปติดตามซีรีส์เรื่องนี้กันด้วยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคน มีอะไรแวะมาเม้าท์มอยกันได้นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย